ในตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีสินค้ามากมายจะมานำเสนอ หมู่บ้านแม่กืดหลวง หมู่ที่ 1 อยู่ติดถนนสายแม่สอดแม่ละมาด อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านแม่กืดหลวง มีของอร่อยมากมายอย่างเช่น กล้วยฉาบ กล้วยตาก มันฝรั่งทอด และกล้วยสุกทอด จึงจะมานำเสนอเรื่องกล้วยฉาบ มีส่วนผสมของกล้วยฉาบดังนี้ 1. กล้วยดิบ 1 หวี กล้วยหักมุกจะทำให้เนื้อฟูกรอบมากกว่ากล้วยน้ำว้า 2. น้ำมันพืช 3. น้ำตาลทราย 4. น้ำ 5. เกลือป่น วิธีการทำกล้วยฉาบต้องปอกเปลือกกล้วยดิบด้วยมีดปอกเปลือก นำกล้วยที่ปอกเปลือกทั้งหมดไปล้าง และแช่ไว้ในน้ำสะอาดตั้งพักไว้ และตั้งกระทะให้ร้อน เติมน้ำมันพืชลงในกระทะ พอให้น้ำมันร้อน พอดีมีควันบางบ้างเบาๆ จึงฝานเนื้อกล้วยดิบเป็นแผ่นบางๆ ตามความยาวของผล แล้วใส่ลงทอดน้ำมันทันที เมื่อกล้วยลอยขึ้นบนผิวน้ำมัน รอประมาณ 20-30 นาที พลิกกล้วยให้พอเหลืองอย่าเหลืองมาก จึงตักขึ้นในน้ำมัน หยดให้หมดเทน้ำมันออก ใช้ไฟเบาๆ แล้วใส่น้ำตาลน้ำ และเกลือลงในกระทะน้ำเชื่อมทันที และนำกระทะออกจากเตาน้ำเชื่อมจับกล้วยให้ทั่วถึง แล้วพักไว้จนเย็นสนิท และรอจนน้ำเชื่อมแห้งสนิท จึงเก็บขวดโหล เอามาใส่ หรือภาชนะที่มีฝาปิดเพื่อต้องการไม่ให้ลมเข้า